สวัสดีค่ะ มองหารถสวยสภาพดีไหมคะคันนี้ค่ะ Honda HRV ของเราสีดำสวยๆ ดำดุดันสีเงาทั้งคัน คันนี้บอกเลยสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคัน ออปชั่นฟังก์ชันมาแล้วเต็มๆค่ะ กับเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัวรองท็อปของเรานะ ใครมองหารถสวยสภาพดีชอบรถ ห้า ที่นั่ง ประหยัดประหยัดลงมาจากป้ายแดงแล้วหนึ่งครึ่งหนึ่งของราคา ออปชั่นฟังก์ชันมาเต็มต้องรีบเลยคันนี้ Honda HRV หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบแปด ค่ะราคาดีๆเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทแค่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นเอง ใครสนใจดูคลิปเต็มให้จบทักแชทและแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลย ขอบสีนักบอกเลยว่าโคตรคมโคตรชัด ภายในออปชั่นเบาะหนังสีดำคุมโทนโคตรสวย กุญแจได้เป็นแบบ smart keyless ให้แล้วเรียบร้อยพวงมาลัยสามก้าน multifunction คอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอาดมีกล้องถอย มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อย ใครอยากได้รถสวยสภาพดีราคาหั่นลงมาจากป้ายแดงเกินครึ่งต้องรีบเลยค่ะสำหรับคันนี้ Honda HRV ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ทักแชทและแอดไลน์เข้ามาดูคลิปเต็มให้จบแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถครอบครัวมือสองค่ะพี่ๆค่ะวันนี้อยากได้รถสวยสภาพดีคันนี้กันบ้างหรือเปล่าสาวก Honda ต้องจัดเข้ามาเลย ขอฝากอีกหนึ่งช่องค่ะกับอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะพี่ๆค่ะทั้งสองช่องนี้ค่ะ สามารถรวบรวมรถที่สวยๆเกรด A ฟรีดาวน์ทุกคันได้ กับวันนี้นะคะเรามีรถสวยมานำเสนอสีดำเงาๆแบบนี้ จัดมาเลยสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันล้อแม็กไลท์สวยๆแต่งมาให้แล้วเรียบร้อย แต่คันนี้ไม่มีการ remap เครื่องนะเครื่องยนต์แท้ๆเดิมๆนะคะโครงสร้างรับประกันเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องจัดมาเลยกับ Honda HRV ปี สองพันสิบแปด ของเรา คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะโฉมโฉมเนี้ยบอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะราคาเสนอขายตั้งอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ยอดจัดได้ล้นๆค่ะ ผ่อนเริ่มต้นในเรทแค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆใครมองหารถสวยสภาพดีนะคะชมคุณสมบัติชมรายละเอียดตัวรถกันไปพร้อมๆกันแล้วนะคะติดต่อเข้ามาได้เลย เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้ทักแชทและแอดไลน์เบอร์เดียวกันนะคะเอาก๊อปปี้เบอร์นะคะไป search นะคะได้เลยนะคะขึ้นไลน์เลยทันทีหรือไม่ก็แค่ save เบอร์เข้าไปในเครื่องไลน์เด้งทันทีค่ะสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดได้เลยชัดเจนนะคะดูที่มาที่ไปดูเล่มทะเบียนดูประวัติความเป็นมาของคันนี้ได้เลยหรือว่าลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะมาชมรถค่ะสามารถนะคะทักเข้ามาเดี๋ยวอยู่ส่งรายละเอียดอย่างละเอียดให้พร้อมทั้งประวัตินะคะแล้วก็รายละเอียดเอกสารคันนี้เชื่อไหมว่าสามารถใช้บัตรประชาชนเพียงแค่หนึ่งใบ สามารถรับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวันได้เลย ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดรถสไลด์เรามีบริการให้นะคะ รวมถึงนะในเรื่องของสถาบันการเงิน สิบ สถาบันอย่างน้อยค่ะ มีให้ไปแบงก์หลักไม่ได้ไปแบงก์รองไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนนะ อย่าลืมนะ ด้านล่างนี้ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมข้อมูลการติดต่ออยู่ให้ไว้แล้วโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวค่ะ ไม่ใช่เบอร์บริษัทเนาะติดต่อได้สอบถามได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะคันนี้ขอรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อท่านเดียวจบเลย เดี๋ยวอิ๋วทำให้ซื้อท่านเดียวจบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการทำเอกสารค่ะ ชอบหรือว่ายังไง กดติดตามช่องไว้หรือใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงค่ะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ มาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยค่ะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะมาเดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของอารายละเอียดของตัวรถพี่ดูนะคะ เริ่มต้นเลยเรามาดูจากในส่วนของตัวไฟค่ะ คันนี้ Daytime Running Light ค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี เรียงเส้นอย่างสวยเลยนะคะ ตัวไฟนะคะ หลอด bi-beam แอล อี ดี ทำมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ โคตรสวยนะคะด้านหน้ากระจังหน้าแผงกระจังหน้าค่ะ พี่ขานี่กระจังหน้าแท้ๆเลยนะคะ โลโก้ Honda นะคะ แท้ๆเดิมๆจากโรงงานไม่มีเปลี่ยนแน่นอน ป้ายทะเบียนคันนี้ก็คือคันนี้ เจ้าของเดิมสเกิร์ตมาให้แล้วค่ะ รอบคันแผงรังผึ้งไม่แตกไม่หักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีสามารถมาดูได้เลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านขวาของตัวรถค่ะพี่ขานี่ อ่าในส่วนของตัวเบ้าไฟค่ะ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ แล้วก็นะคะไม่มีคราบของเหลวนะคะ หรือว่าไอน้ำอยู่ด้านใน ตัวเหลี่ยมสีคมค่ะชัดแจ๋วเลยนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มไม่บุบไม่เบี้ยวแต่อย่างใดนะคะ ตัวซุ้มล้อค่ะ รอยขีดรอยข่วนไม่มีให้เห็นเลยพี่ขานี่รอยต่อระหว่างกันชนเห็นไหม นะคะ แนบชิดสนิทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยคันนี้ต้องรีบเลยราคาเบาด้วยนะ เพียง สี่แสนสี่หมื่น เท่านั้น สี่สี่เก้า เท่านั้นเองซื้อสดก็ได้นะคะไฟแนนซ์ก็ได้ยินดีเลยบริการเลยพี่ขาฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทแถมมีมีโปรโมชั่นให้จุกๆ จบในไลฟ์นี้ อ่าโทษทีถ้าจบในคลิปนี้นะคะ ติดต่อมาจากคลิปนี้ติดต่อมาแล้วรับรถนะอีกมีโปรโมชั่นสำหรับคันนี้ให้พิเศษพิเศษเลยนะคะ อย่าลืมนะอ่าเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างสำคัญมากนะคะ ติดต่อได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นทั้งคันนี้หรือว่าคันอื่น หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่น หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่น segment อื่นหนูมีทุกยี่ห้ออิ๋วมีทุกยี่ห้อนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นคันนี้คันเดียวแต่ถ้าชอบคันนี้แล้วก็ลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมดู ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ติดมาให้แล้วรอบคันพี่ขานะคะความเข้มนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ รอบคันนะคันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ รอบคัน ด้านข้างของแผงประตูค่ะมือจับเป็นแบบโครเมียมค่ะ แล้วกุญแจเป็นแบบ smart keyless ค่ะพี่ขาโคตรสวย แค่สเกิร์ตนี่ก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะเจ้าของเดิมจัดให้เขาแต่งหล่อมาให้แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเพิ่มเติมเงินเลยนะคะอ่าคิ้วกันศาสตร์ก็ติดมาให้ครบๆและคันนี้คือพร้อมขับพร้อมใช้พร้อมอ่าพร้อมใช้สอยเลยนะคะ ออกจาก ทางบริษัทไปพี่ขานี่ ไปเที่ยวต่อได้สบาย ด้านข้างนะคะ ตัวแผงประตูนะคะ ค่อนข้างที่จะเดิมนะ หัวนงหัวน็อตค่ะ ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้อืมนี่รถคันนี้สะอาดมากเลยนะกลิ่นสะอาดมากเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านบนค่ะอ่ะเดี๋ยวดึงให้ดูสักนิดหนึ่งเห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คอันนี้ไม่ใช่สนิมนะคะนี่คือฝุ่นเนาะแล้วก็มันต้องแสงนิดนึงเพราะฉะนั้นใครอยากได้รถสวยสภาพดีพี่ต้องรีบเลยคันนี้ดูคอนโซลด้านในสะอาดสะอ้านนะคะหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบระบบแบบดิจิตอลพวงมาลัยสามก้าน multifunction เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะอ่าในส่วนของตัวเกียร์ เบรกปรับไฟมือเอ่อเบรกมือปรับไฟฟ้าตัวเบาะค่ะ หนังตึงๆเลยคันนี้สีดำดุดันโคตรสวยนะอ่าในส่วนของตัวเบาะนะคะเป็นเบาะแบบปรับ manual อยู่นะคันนี้เนื่องจากว่าเป็นตัว E เนาะ หนึ่งจุดแปด ตัว E ราคาดีๆราคาเบาๆออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ แปดเก้า แสนค่ะคันนี้อันคันนี้หายลงมาเลยครึ่งหนึ่งนะคะถือว่าประหยัด budget ค่ะออกห้างป้ายแดงพี่ไม่ต้องห่วงเลยอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดาวนะคะแต่ที่นี่นะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรพี่ทักเข้ามาได้เลยหรือถ้าติดนะคะแล้วเคยติดแล้วเคยปิดมาแล้วก็รีบเลยสอบถามรายละเอียดได้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะในส่วนของตัวไฟท้าย ใสมากๆนะคะใสมากเลยใสจริงเห็นไหมให้ดูแบบใกล้ๆอย่างนี้เลยค่ะ เรากล้าให้ดูแบบใกล้ๆพิสูจน์กันใกล้ๆแบบนี้พี่ขาท่อหลอกมีมาให้แล้วนี่อย่างว้าวเลยเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดจัดมาให้แล้วนะคะเครื่องยนต์แบบ i-VTEC ค่ะคันนี้นะคะโลโก้ Honda เดิมๆเลยไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกมานะคะ เส้นไล่ฟ้าใช้งานได้ปกติค่ะไฟเบรกที่สามนะคะใช้งานได้เลยพี่คันนี้ระบบไฟแบบยอดเยี่ยมนะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวมาเปิดด้านท้ายกันให้ดูกันบ้างดีกว่าคันนี้สามารถอ่าพับเบาะได้นะคะคันนี้พับเบาะได้เลยนะคะแล้วก็อ่าในส่วนของตัวพรมนะคะไม่ได้เอาออกนะเจ้าของเดิมติดมาให้เราจัดให้เลยเรียบร้อยค่ะอ่าด้านบนขึ้นมาแหงนเลยนะคะนี่ โคตรสวยโคตรว้าวโคตรจึ้งนะคะเพราะฉะนั้นใครมองหารถสวยสภาพดีคันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทแค่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะออกได้ทุกอาชีพเจ้าของกิจการออกได้ข้าราชการออกได้นะคะหรือนะคะจะเป็นในส่วนของพนักงานนะคะหลายๆอย่างนะคะหรือจะเป็นเจ้าของกิจการรับสดหรืออ่าอาอาชีพอิสระค่ะออกได้ทั้งนั้นเลยใครมองหารถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ต้องรีบจัดเข้ามาเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างต่อกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวสภาพด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวยูพาเข้ามาดูใกล้ๆเลยพี่จ๋านี่ เครื่องยนต์นะแห้งสนิทเลยแต้มสีโรงงานทุกอย่างอยู่ครบค่ะในส่วนของตัวของเหลวนะคะเราดูแลเราเช็คความเรียบร้อยให้อยู่แล้วค่ะก่อนส่งมอบลูกค้านะคะเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คค่า ซี ซี ของแบตเตอรี่ให้นะคะแล้วก็ดูนะคะในส่วนของเครื่องยนต์ต่างๆให้นะคะออกจากร้านของเราไปจากบ้านของเราไปค่ะพี่ขามี warranty ให้สามสิบวันดูแลในส่วนของตัวระบบไฟฟ้านะคะเครื่องยนต์นะคะเกียร์แล้วก็ในส่วนของเอ่อ แบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวประกันต่างๆค่ะเราก็มีให้นะคะลองคุยกันหลังบ้านลองคุยลองคุยกันหลังไมค์ได้นะคะคันนี้นะคะด้านฝากระโปรงค่ะแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่องรอยการใช้งานยังมีอยู่ครบนะคะคันนี้ค่อนข้างที่จะเดิมปี สองพันสิบแปด นะคะโอ้โหสภาพว้าวมากนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน นะคะคัสซีไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีแต่งแน่นอนเครื่องยนต์ไม่มี remap มาเพราะฉะนั้นรถที่นี่สวยทุกคันคุณภาพเกรด A ค่ะนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำเล่มชำรุดสูญหายเราไม่มีแน่นอนใครชอบอ่าคันนี้แล้วรบกวนกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ทุกคันได้แบบนี้อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามข้อมูลนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ